ผู้ชายและภรรยากำลังกินหม้อไฟนอกบ้าน ไม่คาดคิดว่าแฟนเก่าจะนั่งโต๊ะข้างๆ ทั้งสองคนมองกันแล้วรีบหันหลังกลับทันที ภรรยาที่อ่อนไหวก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากเห็นภรรยาก็โกรธผู้ชายรีบขอโทษ นั่นใคร ใครอะไรรีบกินเถอะ
快吃！
กินเร็วสิ อันนี้กินเร็วได้เหรอ
胖死我呀！
妻子还没有。
ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆจงใจเดินมาทักทายผู้ชาย ฉันได้ยินมาว่าคุณไปเรียนหนังสือ2-3 เดือน ก็พาภรรยากลับบ้าน หายไปตั้งแต่นั้นมา ภรรยาจ้องมองอีกฝ่าย โดยไม่พูดอะไร แล้วค่อยๆหันกลับไปมองสามี สามีไม่พูดอะไร แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมปล่อยไป พูดต่อว่าเขามีเสน่ห์จริงๆ
你真有魅力。
这是我爱人。
นี่คือคนรักของผมเยวิง ภรรยาฟังจบก็ยังไม่พูดอะไร ตอนนี้มีผู้ชายสองคนเดินมา ขออภัยเธอคงจะพูดเรื่องไร้สาระ
我告诉你，小波，
ฉันจะบอกไว้นะเจียวจ้าน อย่าคิดว่าเธอยังคิดถึงคุณอยู่
啊，他这也就是心。
แค่เธอรู้สึกไม่มั่นคงนิดหน่อย จริงๆแล้วมีคนในใจแล้ว ผู้หญิงคนนั้นรีบคัดค้านทันที เธอแค่อยากจะมาดูว่าภรรยาใหม่ของเจียวจ้านหน้าตาเป็นอย่างไร ภรรยามองอีกฝ่ายอย่างสับสน คนอื่นดีกว่าฉัน
多好啊！
สุภาพมากและไม่พูดอะไรสักคำ
半天不说一句话。
ครั้งนี้เธอทนไม่ไหวอีกต่อไป คุณหมายถึงว่าฉันโง่เหรอ
说我是哑巴，
หรือไม่รู้วิธีพูด
是不会说话。
สามีที่อยู่ข้างๆรีบพูดแทนภรรยาทันที บอกว่าเธอเป็นผู้ขายการประมูลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแกลเลอรี่ ภาษาไม่เพียงแต่อุดมสมบูรณ์ ยังให้ความรู้อีกด้วย พูดตลอดไปพูดตลอดไป ผู้เริ่มล้อเลียนแฟนเก่าที่ทิ้งเขาเพราะเงิน ผู้ชายที่อยู่ข้างๆดูไม่มีความสุขทันที บอกว่าเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนทิ้งเธอไป ตอนนี้ยังแกล้งทำเป็นผู้บริสุทธิ์ เห็นทั้งสองคนเตรียมจะต่อสู้กัน แฟนเก่าก็รีบแยกพวกเขาออกทันที แต่อีกสองคนด้านนั้นกลับไม่ยอม บังคับให้ผู้ชายต้องขอโทษแฟนเก่า ไม่ใช่ฉันที่ทิ้งเธอแต่เป็นเธอ ฉันก็ไม่ได้บอกว่าทิ้งคุณ ฉันแค่ไปกินข้าวกับคนอื่น2-3 มื้อเอง นี่คือเรื่องกินหรือสร้อยคอบนอกคอของคุณ กระเป๋าเอลวีในมือคุณมาจากไหน ผู้ชายข้างๆทนไม่ไหว ล้อเลียนอีกฝ่ายที่แต่งงาน โดยไม่พูดอะไรสักคำ ผู้ชายพูดเสียงดังว่าฉันอาสาที่จะแต่งงาน ฉันรักภรรยาของฉัน ภรรยาเห็นว่าอีกฝ่ายมีคนเยอะกว่า จึงเตรียมจะแจ้งตำรวจ ทันทีที่พูดว่าแจ้งตำรวจ สองคนนั้นก็ตื่นตระหนกทันที ซูนี
我听。
ฉันขอโทษเธอแทนเจียวจ้านด้วย ไม่ใช่เจียวจ้านยืนกรานที่จะแต่งงานกับฉันหรอก เป็นฉันเองที่ต้องการแต่งงานกับเขา ถ้าเขาทำให้เธอเจ็บ ทั้งหมดเป็นเพราะฉัน อดีตแฟนสาวแพ้ศึกครั้งนี้และอกหัก ไม่นานหลังจากนั้นแฟนเก่าก็โทรมาอีกครั้ง บอกว่าต้องการแนะนำความสัมพันธ์ทางธุรกิจใหญ่ให้กับเขา ผู้ชายบอกว่าเขาไม่ว่างจากนั้นก็วางสายไป แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับตรงไปที่ประตูบริษัทเพื่อรอเขา ฉันมารับคุณ ฉันขอให้คุณพักกับภรรยาของคุณแล้ว ไปกันเถอะไปหาเจ้านายคนนั้น เขาชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของคุณ รถกำลังรออยู่หน้าประตูเราไปกันเถอะ คุณพูดอะไรทำไมคุณถึงมาหาเยวิง ครั้งก่อนที่ร้านคุณบอกว่ากำลังทำงานอยู่ที่ห้องนิทรรศการ ใครบอกให้คุณไปหาเธอ ฉันไม่สามารถติดต่อคุณได้ จึงต้องไปหาเธอ เมื่อกี้ทัศนคติของเธอดีมาก ตกลงทันที คุณอยากทำอะไร มีบริษัทโฆษณาเชิงสร้างสรรค์มากมายทำไมคุณถึงเอาแต่มุ่งเป้ามาที่ผม แสดงให้ผมดูหรอ อยากให้ผมเห็นว่าคนมีเงินโชว์ความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้อย่างไร ส่วนคุณก็เห็นด้วยตาตัวเองว่าผมก้มหัวนำเสนอความคิดของตัวเอง ต่อหน้าสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามของพวกเขาหรือจากนั้น คุณก็พิสูจน์ได้ถูกต้องอย่างสมบูรณ์ ซูนีผมจะบอกให้คุณรู้ไว้เรื่องอดีต ไม่ว่าจะเป็นความผิดของใครก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ผมแต่งงานและมีครอบครัวแล้ว ผมมีความรับผิดชอบต่อคนรักของผมรับผิดชอบต่อความรู้สึกของตัวเอง โปรดหยุดรบกวนผมได้แล้ว และอย่ามาหาเยวิงอีก เธอไม่ใช่คนแบบคุณ เจียวจ้าน คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ฉันมาพบคุณเพื่อคุยเรื่องธุรกิจ ฉันรู้ว่าคุณมีความสามารถ ฉันไม่อยากให้คุณเสียเปล่า สัญญาของเราจะสิ้นสุดในอีก3 เดือน ผมเชื่อว่าใน3 เดือน คุณสามารถหาห้องอื่นได้ คุณหมายถึงไม่ต้องการให้เช่าอีกต่อไปเหรอ ถูกตั้ง เป็นเพราะค่าเช่าต่ำเกินไปหรือเปล่า ไม่มีปัญหาเพิ่มเงินชดเชยค่าเช่าปีก่อนก็ได้ เยวิงและผมชอบที่นี่ สะอาดและไม่ลำบากจนเกินไป ไม่ใช่ ผมต้องใช้ห้องนี้ในอีก3 เดือนข้างหน้า คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ปัจจุบันมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์มากมาย ครับ เมื่อกี้คุณฉินบอกว่าไม่อยากให้พวกเราเช่าบ้านแล้ว
想租。
เมื่อหมดสัญญาควรย้ายออกดีที่สุด เจียวจ้าน ฉันเสียใจจริงๆ เสียใจที่ไม่ควรเร่งเร้าให้คุณแต่งงานเร็วแบบนั้น ทำให้คุณกดดันมากเกินไป เยวิงไม่ต้องกังวล
放心。
สามีคุณจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ผมอยากให้คุณได้อยู่ในห้องที่ดีที่สุด สนุกกับชีวิตที่สะดวกสบายที่สุด ตอนนี้ในใจคุณคงกำลังคิดอยู่ว่า ควรรับโฆษณาทั้งหมด
为你找来的广告。
ที่ซูนีหาให้คุณหรือไม่ ปัจจุบันมีเพียงโครงการนี้ที่ค่อนข้างเหมาะสม สร้างหลักฐานก่อน สุดท้ายผมจะกลายเป็นผู้สร้างแบรนด์ ให้ฉันแนะนำ ไม่จำเป็นต้องแนะนำ พวกเรารู้จักกัน แต่ไม่ใช่เพราะเยวิง ผมถึงเชิญคุณมาทำงานนี้ เป็นเพราะซูนี ตอนนี้เธอเป็นแฟนของผม หัวหน้าหลิวคุณยืนข้อเสนอมาเถอะ ผมมีเพียงข้อเสนอเดียว คืองานสร้างสรรค์ทั้งหมดของคุณ ไม่ว่าจะเป็น 2D หรือ 3D ทั้งหมดต้องมีเยวิงเป็นทูตภาพลักษณ์ แน่นอนว่าผมจะจ่ายแยกให้กับเยวิง หัวหน้าหลิวยังคุณก็มาหาผมเพราะเยวิง
你还是因为庄丽找的我。
คุณยืนกรานที่จะพูดแบบนั้นก็ได้ คุณอย่าคิดมากหัวหน้าหลิวไม่มีเจตนาอื่นใด เขาชอบสะสมงานศิลปะ เข้าร่วมการประมูลหลายครั้ง เห็นว่าเยวิงของคุณมีสไตล์มาก จึงคิดจะชวนเยวิงมาเป็นทูตภาพลักษณ์ แต่เขาก็ยังยอมรับความสามารถของคุณมาก มันสมบูรณ์แบบทั้งสองทางไม่ใช่เหรอ ผมจะรับงานนี้ แต่ขอให้เยวิงมาเป็นทูตไม่ใช่งานของผม พวกคุณสามารถพูดคุยกับเธอด้วยตัวเอง งั้นก็ได้ ถ้าพวกเราเชิญเธอไปกินข้าวคุณก็อย่าขัดขวางละกัน แค่เธอต้องการไป หัวหน้าหลิวหากคุณไม่มีคำขออื่น ผมก็จะไม่รบกวนอีกต่อไป ผมจะให้ไอเดียตามวันทำสัญญา ผมก็จะจ่ายตามสัญญา ไม่จำเป็นต้องส่ง ตอนนี้เรามีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกันแล้ว อย่าทำเกินกว่านั้น และยิ่งไม่ควรให้คนอื่นเข้าใจผิด หัวหน้าหลิวไม่คิดว่าคุณจะเด็กขนาดนี้ ทำไมคุณถึงมีความคิดที่จะสร้างสวนสนุกขึ้นมา ผมชอบเด็ก ฉันไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้ว คุณคิดว่าเด็กๆจะชอบฉันแบบนั้นไหม
喜欢吗？
ต้องชอบแน่นอน เพราะคุณไร้เดียงสามาก จริงๆแล้วคุณในตอนนี้ดีที่สุด ระวังคุณตกเป็นเป้าหมายของยานอวกาศศัตรูแล้ว ฉันยังไม่ค่อยมั่นใจนัก ยังไงฉันก็เป็นคนที่แต่งงานแล้ว ไม่ได้ไร้เดียงสาแบบนั้นอีกต่อไป หัวหน้าหลิวฉันคิดว่าคุณควรไปมหาวิทยาลัยลองตามหาดู เมื่อกี้คุณยังมั่นใจอยู่เลย ยังบอกว่าจะสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรที่สุด ให้ครูทั้งหมดของเด็กทุกคน คุณอาจจะไม่รู้ว่าดวงตาของคุณนำท้องฟ้าสีครามมาสู่ผู้อื่นอย่างแท้จริง คุณโกหกแล้ว
假。
ถึงเวลาที่ฉันจะต้องกลับบ้านแล้ว ฉันจะคิดและตอบคุณในภายหลัง เป็นการดีที่สุดถ้าคุณตอบเขาไปเลยตอนนี้ กลับบ้านแล้วคิดอีกที กลัวว่าหัวหน้าหลิวจะรอไม่ไหว ไม่อย่างนั้นทำไมความคิดของผมถึงยังไม่เสนอมา เขารอไม่ไหวแล้ว พาคุณไปดูสินค้าของเขา ไปทานอาหารเย็นที่โรงแรมนิวตัน และกำลังเตรียมออกเดินทาง แม้ว่าภรรยาของผมจะไร้เดียงสาแต่เธอไม่ไร้ความคิด คุณสามารถบริจาคผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้กับเด็กกำพร้าเหล่านั้นได้จริงๆไหม เจียวจ้าน ฉันรู้ว่าคุณกำลังโกรธ ตอนนี้คิดอีกครั้งฉันก็รู้สึกเสียใจ ไปควรรีบร้อนไปกับเขาแบบนั้น อย่างน้อยก็ควรโทรบอกคุณก่อน คุณไม่จำเป็นต้องโทรบอกผม ผมเคยบอกกับคุณแล้ว แม้ว่าคุณจะเป็นของภรรยาผม แต่ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนอกชีวิตของคุณ ความคิดเห็นทั้งหมดให้คุณจัดการเอง เว้นแต่คุณจะยืนยันที่จะถามผม ฉันตั้งใจว่ากลับบ้านจะหารือกับคุณ เพราะเรื่องนี้แปลกสำหรับฉันมาก แล้วทำไมดึกแล้วคุณถึงยังวิ่งไปกับเขา คุณรู้ไหมว่าผมไปตามหาคุณกี่แห่ง โรงแรมทั้งหมดที่นี่ผมตามหาหมดแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าคุณเป็นภรรยาและแม่ที่ดีชอบชีวิตที่สงบสุขอย่างแท้จริง ตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าคุณไม่สามารถต้านทานการล่อลวงได้มากกว่าผม นั่นจะถือเป็นการล่อลวงได้อย่างไรถึงแม้จะมีการล่อลวง เพราะเขาบอกว่าเขาอยากชวนฉันไปเป็นทูตด้านภาพลักษณ์สำหรับเด็กและเด็กกำพร้า ฉันจะไม่ยอมให้คุณโจมตีฉันแบบนั้น เมื่อเช้านี้ฉันพูดแล้ว พวกเราไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดียวกันงั้นก็เลิกกันเถอะ เลิกก็เลิกคุณอย่ามากลับลำละกัน ผมเห็นหน้าคุณมามากพอแล้ว เยวิงอย่าเอาแต่พูดแบบนั้น
老挂在嘴边上。
เจียวจ้านิสัยไม่ดี เขาก็บอกกับลูกแล้วว่าเขาดื้อรั้น เขาถูกคนอื่นดูถูกมาตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้จิตใจของเขาไม่สามารถปกติเหมือนลูกได้ ตอนนี้เขาแตกต่างไปจากก่อนที่จะแต่งงานอย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อนเขาจะทนปล่อยให้หนูกลับบ้านคนเดียวได้อย่างไร แม้ว่าหนูจะพูดคำที่มากเกินไป เขาก็ตามหลังหนูมาอย่างเชื่อฟัง ตอนนี้หนูไม่มีความสำคัญสำหรับเขาอีกต่อไป ได้ถ้าพวกเราหย่ากัน หนูจะไปหาผู้ชายหล่อๆคนนั้น แม่รีบโทรบอกให้เขากลับมาเร็วๆ ถ้าไม่กลับ แม่ก็บอกเขาว่าอย่ามาเจอหนูอีก สายที่คุณเพิ่งโทรหาถูกปิดอยู่ในขณะนี้
Sorry, the subscriber you dialed is power off.
เขาคงจะออกไปหาซูนีคนนั้นแล้ว เขาต้องการแก้แค้นหนู นอนเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้ว ยังอ่อนแออยู่แบบนั้น ฉันเฝ้าดูทั้งสองคนจากด้านหลังมาตลอด ปรากฏว่าคุณกับจางเล่อไม่มีความสุขเลย ไม่ว่าผมจะมีความสุขหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ ใครบอกให้คุณติดตามผม หลิวตงนั่นคนที่เรียกว่าหัวหน้าใหญ่ เจียวจ้านคุณกังวลมากเกินไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ต่อให้ผู้หญิงดีแค่ไหนก็จะทิ้งคุณไป หลิวตงไม่ได้จีบเยวิงของคุณ ทั้งหมดเป็นเรื่องธุรกิจ แม้ว่าจะกล่าวชมเธอสักสองสามคำก็จะเป็นอะไร ทุกคนต่างชอบในความงาม ตอนที่เรารักกัน เห็นผู้หญิงสวยๆ คุณก็อยากเห็นอีกสักสองสามครั้ง และฉันได้พูดอะไรไหม เยวิงไม่ใช่แบบนั้น ตั้งแต่รู้จักเธอผมไม่เคยมองใครอีกเลย
再没多看谁一眼。
ผมคิดว่าเขาก็เหมือนกับผม ไม่คาดคิด
到的是。
ผู้หญิงทุกคนก็เหมือนกันหมด แค่เห็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจก็จะยิ้ม การแต่งงานไม่มีความหมายอะไร ง่ายๆเองงั้นก็รีบหย่าสิ